เพราะว่าเป็นยังข่อยก็เป็นสีคือเบาได้ทีเพราะว่าอายุข่อยนะมันมันช่วงอายุของเราอ่ะ มันละมันเกินที่จะรับได้เขาจะบอกว่าปกติปัญหาเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นกับคนที่อายุเยอะๆครอบครัว ที่อายุสี่สิบห้าสิบแต่เราเพิ่งยี่สิบต้นๆเรามีทุกอย่างแล้วมันมันเกินวัยเราหมายความว่าเรามีทุกอย่างเร็วเกิน หมายความว่าไงมีทุกอย่างเร็วเกินคือมีเงินมีครอบครัวมี ความมั่นคงทุกอย่างเร็วเกินทุกอย่างมันลัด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 ทางลัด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  ก็เลยกลายเป็นปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ เออ คิดดูว่า อายุของเรามันเท่านั้นอ่ะ แต่ผมสามารถควบคุมตัวเองได้คือ เบรกทุกอย่างให้มัน กาเมเข้ามานั่นนี่เข้ามา แต่เราไม่สามารถไม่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 มีอะไรเข้าสมองเราได้เลยสมัยก่อนนะ สมัยก่อนมีครอบครัวเนาะมีครอบครัวเรามีลูกเนี่ยแต่ว่าอายุ พูดได้กับว่าข่อย โอ้ซื้อพูดได้กับซีว่าข่อยตะกี้เนาะ เขาก็คิดว่าเออเด็กอายุน้อยเนี่ยต้องเป็นนะเป็นคือเรื่องอะไรเป็นไปหา เป็นไปหาแบบ ไปนั่นไปนี่ไปจี้จกหลอก แต่กลับกันแบบข่อยอายุน้อยเนี่ยข่อยว่าไปจี้จกหลอกเรื่องน้องข่อย ข่อยอยู่ก็ มีหมวกกันน็อกไหมเนาะเหมือนมีหมวกกันน็อกครอบหัวไว้อยู่ไม่รับอะไรทั้งสิ้นเพราะเราเรามีครอบครัวเราจะไม่รับอะไรทั้งสิ้น เพื่อนก็ไม่ไปเพื่อนนี่ไปยากเลยสมัยก่อนเพราะเรามีครอบครัวเราไม่ไปเลย ถึงไปก็ ก็ไปกับ นี่แหละในในวงอะไรนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย <coughs> จนทุกวันนี้ อยากไปเที่ยวก็ไป แต่สมัยก่อนนะคือเราอายุน้อยเราต้อง อุ้ย ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้กูห้ามทำกูห้ามทำฮึบทำงานฮึบลูกฮึบครอบครัวฮึบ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  ก็จบก็มีความสุขก็ไม่ได้อย่างแต่ทุกมื้อนี้ก็เป็นอีกแบบนึง ทุกมื้อนี้ก็เป็นอีกแบบนึง แต่ว่าอายุเรามันมันบอกตรงว่า เตือนหลายเตือนหลายคนอยู่ว่า คนเก่งไม่ได้แปลว่าคนเก่งไม่ได้แปลว่าแกร่งถูกไหมคนเก่งคนเก่งไม่ได้แปลว่าเก่งคนเก่งไม่ได้แปลว่าฉลาดเราคิดว่าเราฉลาดสุดแล้วเรายังโง่อยู่เหมือนเดิมถูกไหมยังมีคนฉลาดกว่าเราอยู่ เขาว่าเขาแบบเก่งแล้วจริงๆนะเขายังมาท่านเขาอยู่ เหนือบ่ คอยนั่นคิดว่าคอยโอ้ยคอยหูจักวิทยาได้คอยเก่งอะไรกี้ ปฏิโทกูจะกูหูจักท่านคนล่ะมึงสิมาตัวสิมาต้มสิมาหลอกกู บ่ท่านเขาเพราะเขาอายุหน่อย เราอายุน้อยจริงๆเราประสบการณ์เรามันน้อยเราเก่งเรื่องหาเงินแต่เราไม่เก่งเรื่องกลืนคน เหนือบอกเขาว่าเก่งเรื่องกลืนคน คนเรามันจะมีกลืนเนี่ยเดี๋ยวเราเราเราคิดบวกคิดดีไหมเดี๋ยวว่าอ๋อคิดเออดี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 เออทำเลยใช่อ่าดีดีดี แต่เขาลืมคิดว่า อีกมิติหนึ่ง ด้านมืดของคนเรา ฉันว่าฉันเคยจืดไงคือฉันออกมาแล้วฉัน นั่นโหลดสินะแบบเออโหลดตัดสินใจโหลดสินะ แต่เราลืมมองเรื่องกลืนคนด้านมืดของคนมันจะมีอีกมิติหนึ่ง ก็เลยอ๋อตะกี้คิดบวกอย่างเดียวบางคืออย่างเลยคือจะบวก คือดีคิดบวกไว้ก่อนนะ <coughs> จริงๆ ถามว่าทุกวันนี้ ผมไม่ได้โฟกัสมันสมัยก่อนแต่ ถ้า อย่างที่เคยโพสต์นะว่า ถ้าจะมีใครสักคนน่ะคือมันต้องดีกว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวนึกออกไหม เพราะว่าถ้าเราเลือกไปอีกแล้ว พอเลือกไปแล้ว สมมติอนาคตสมมติอนาคต อนาคตเนี่ย เราตัดสินใจที่จะมีครอบครัวอีกหนึ่งครั้งเรามั่นใจหรือไม่ว่าเราจะไม่เป็นอีกเหมือนเดิม เนี่ยเป็นย่านมันนี้ เป็นย่านเขาเรียกว่าเอ้า <laughs> แต่ว่าคนเราถ้ามันถึงช่วงที่มันมีตกหลุมรักใครมันก็พูดยากอีกเนาะแต่ว่าณเวลาเนี้ย หกเดือนเจ็ดเดือน หรืออะไรก็เป็นย่านไหม คนรอบข้างเข้ามาทุกช่วงเนี้ยเราเราโอเคเราเราอาจจะมีชื่อเสียงเราอาจจะมีกระแสอะไรแบบ คนสนใจเราเยอะ คือเป็นอยู่ในที่สว่าง ก็มีคนมาจีบมาอะไรเยอะเยอะไหมเยอะ เศรษฐงเศรษฐีมาจีบเยอะ มีเงินหลักเป็นพันล้านฉันกับว่าเอาเธอเพราะฉันย่าน พันล้านเว้ยความสุขกูกับว่าเอา เพราะเขามีความสามารถในการหาเงินอยู่ไหม คอยว่าได้เลือกแฟนเงินเงินเด ไอ้หลายคนก็บอกว่านั่นนี่นู่นถ้าฉันจะเลือกคนเพราะเขามีเงินบอก ตอนนี้ฉันไม่ต้องทำค่ายเพลงก็ได้ ถูกไหม ฉันไป โอ้ย คุณพี่ พี่ชายพี่สาว ที่เพื่อนหวังดีเพื่อนอยากอุปถัมภ์คำชู้เฮ้า เยอะมากเลยนะแต่มันมันมีความสุขมันภูมิใจไหมอันไหนที่เราไม่ได้หายังไม่ภูมิใจหรอกตรงตรง คนจะเข้ามาหาหวังผลประโยชน์กับเราเนี่ยเยอะ พอเห็นเมื่อล่ะ เห็นหมด คนนี้เขาคนนี้เข้ามาเพราะอะไร คนนี้มาหาเพราะอะไรเพราะตอนที่ฉัน อาจต้องคิดว่าตอนที่เราดังเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแต่ตอนที่เราทุกข์นะใครเข้ามาบ้าง ถูกไหม ตอนที่เราทุกข์มีใครเข้ามาหาเราบ้าง ตอนที่เรา อ่าเศร้ามีใครเข้ามาปลอบใจเราแต่พอเราเปี้ยงป้าง บื้อแต่ผู้ที่เขามาหา แล้ว ขันข่อยมองเรื่องเงินมาว่าเอออนาคตแฟนต้องมีเงินอย่างนั้นบอก แฟนก็เกิดจาก เข้าใจกันฉันเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เป็นฉันนะนี่ ในวันหนึ่งในวันหนึ่งเธอจะบอกว่าฉันเป็นอย่างอื่นนะเพราะฉันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกถ้าแฟนถ้ามีอนาคตสิบปียี่สิบปี ที่ถามว่า ฉันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมองหน้าฉันแล้วอีกห้าปีสิบปีห้ามบอกว่าฉันเปลี่ยนไปนะบุคลิกฉันแบบนี้ ก็เป็นตั้งแต่วันแรกตั้งแต่กูเกิด อย่ามาบอกกูเปลี่ยนไปไปเลยนะครับ มึงบอกว่ากูเปลี่ยนไปกูก็สินี้จริงนะ <coughs> เพราะแล้วเราก็อยู่กับ FC ดีกว่า อยู่กับ FC ดีกว่าสบายจุย วางดากเราพี่น้องเนาะวางดาก มีเวลากับว่านั่งบ่นี่นี่ <coughs> เป็นยังไงขึ้นมาบอกอะไรสดเพราะว่า safe zone ของผมคือ FC ไง safe zone ผมคือใคร ฉันหา safe zone มาไหนตอนนี้บอกซื้อ <coughs> อีเหลือ ฉันเกิดมาเป็นคนเนี่ยฉันไม่เคยฉันไม่เคยเห็นคำว่า safe zone แล้วเถอะ อีอย่างคือ safe zone safe zone คือตัวฉันเองนี่แหละฉันไม่เคยมา สิไปซบไล่ผู้ใดเราฉันจะ safe zone ไม่มีทาง ฉันไม่เคยเห็นใครแบบ ที่แบบจะ safe zone ได้เลยมามันก็เลยแบบทำให้เราแข็งแกร่ง ก็มีแบบ คือชื่อประวัติใครเนี่ยมันมันประวัติใครที่เขาไม่ได้ตีแผ่ไปมันก็เยอะอยู่ ถ้าคอยถ้าคิดว่าคอยเลือกแฟนเลือกคน อยู่ทำเนี่ยย้อนเงินนี่ ถ้าคอยเลือกเนี่ยคอยต้องเลือกด้วยกว่านี้เนื้อปะ เพราะว่าอะไร คนที่เข้ามาค่อยนี่มีแต่ระดับ ไหนเนื้อปะแต่คอยก็ต้องชะแต่ว่า จุดประสงค์ของเราคืออะไร เราหาความสุขเราหาความมั่นคงเราหาความแท้จริงเราหาความจริงใจ สวัสดีครับผมเราไม่ได้หาจากคนรวย เป็นบริษัทเพราะเราก็หาเงินได้เหมือนคนรวย และเราสามารถรวยได้เหมือนเขาได้ด้วย แต่เราต้องสู้ก่อน ทำก่อน สู้ก่อนทำก่อน แต่เขามันแต่ว่าเขาไม่เข้าสมานเขาเป็นพยานอย่างดอก มือสองเท้ามือสองมือเท้าสองเท้าลุย หาเงิน เลี้ยงลูกไป เป็นลูกขยายแล้ว FC คือเป็นสิ่งที่ safe zone สำหรับผมผมบอกแค่นั้นแหละผมไลฟ์สดขึ้นนี่ผม safe zone แล้วผมผมระบายกับใครได้ผมระบายกับ FC เนี่ยแหละ อีหลีเวลาผมมีอะไรผมอย่างขึ้นมาบอกเลยสุดเพราะว่าผมบอกน้ำไผ่ไปเนี่ย ฉันพูดกับใครได้ เป็นบริษัทมีแต่ FC ที่เข้าใจฉัน ฉันยังไม่เห็นใครที่เข้าใจฉันเลย มีแต่ FC นี่แหละเข้าใจใครคนเดียว ไม่ดี เมื่อเวลาก็เร็วนะพอเวลาก็เร็วมีคนมาเถียงมาด่านะ ก็เลยบอก FC นี่แหละ